เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Civic นะครับ Civic ปี เก้าเจ็ด รถสวยๆเลยครับ สีใสเงาวิ้งวับสวยงามมาก พร้อมใช้ครับ Civic ตาโต อี เค เครื่องหัวฉีดนะครับใช้น้ำมันล้วนๆ อี แปดสิบห้า ได้เกียร์ออโต้ สีน้ำเงินสวยเงางามทั้งคัน ลิ้นหน้าแต่งกระจังหน้า RS ช่วงล่างอย่างดีครับเลี้ยวสุดไม่ดังจัดทรงมาหล่อๆครับสวยงาม ล้อแม็กขอบสิบห้า ดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับคันนี้ชุดแต่งมีครับ พวงมาลัยแต่งเบาะแต่งงานไทย ภาษีหกเจ็ดนั่นเลยครับใช้กันยาวๆเป็นปีหน้าครับคุ้มๆสภาพนี้นะครับสวยงามมากซื้อไปใช้งานกันได้เลยถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมีไม้เลือกซื้อประจำและไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามถูกใจให้ด้วย สนใจไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ครับ พิกัดดูรถอยู่กระทุ่มแบนสมุทรสาครท่านใดมองหารถโซนนี้อยู่ติดต่อเข้ามาได้เลยราคาเปิดมาที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับรถสภาพสวยกริบชุดแต่งเต็มคัน พร้อมใช้พร้อมซิ่งพร้อมเที่ยวได้เลย อย่างรอครับแต่งมาแล้วเรียบร้อย สนใจใส่ตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ